สวัสดีนะครับ ก็ สวัสดีก่อนเลยนะครับ วันนี้จะมา ทำตามที่ FC ท่านหนึ่งขอไว้นะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ ทำคลิปมาสักพักแล้วนะ ตั้งแต่กลับจากตากเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำเลยก็เลย คือมันไม่ได้ไปไหน มันไม่ได้เอารถไปไหนเลยนะครับ ก็ มัน จากคลิปล่าสุดมัน2อาทิตย์แล้วเนาะวันนี้ก็เลยอยากจะมาทำดูนะครับ พอดีว่ามี FC นะครับเขาขอมานานแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้ทำนะ เพราะว่าเขาบอกว่าขอให้รีวิวโชคให้หน่อย โชคหน้าของ GS นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันว่ามันเป็นยังไง ต้องบอกก่อนว่า เราจะมาคุยกันในฐานะของชาวบ้านนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนาะจะมาเอาศัพท์ทางการอะไรกับผมไม่ได้นะ ผมก็จะรีวิวตามที่ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็ คุยกันด้วยภาษาบ้านๆนะครับ ไม่มีศัพท์ทางการอะไรทั้งสิ้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มดูโชคหน้ากันก่อนนะครับ ดูนะ ซึบ อ่ะ นี่นะฮะ เห็นไหม โชคหน้าของ BMW GS หรือ GSA นะครับ เขาจะเรียกว่าไอโชคหน้านี่เขาเรียกว่า Telelever นะครับ ซึ่งมันคืออะไรผมก็ ไม่แน่ใจ แต่ว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ คือมันมีโชค3ต้น มี1 มี2ใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวกลางนี้ที่เป็นสปริงนี้นะครับ ก็จะเป็น3ต้น แต่ว่า จริงๆแล้วนะครับ เขาบอกว่า โชคหน้าจริงๆของ BM คือต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ต้นกลางที่เป็นสปริงขาวๆเนี่ยต้นเดียวนะครับ ไอ้ตัวนี้มันแค่แกนล้อนะ แกนล้อที่ว่าเอาไว้เชื่อมกับล้อไปที่แฮนด์นะครับ มันทำหน้าที่น้อยกว่าไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันทำหน้าที่คอยรับน้ำหนักของตัวรถทั้งหมดนะครับ ที่ว่าจะมีน้ำหนักมาจากด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกหลุมขึ้นลูกระนาดขึ้นสะพานนะครับ การเบรกการเร่งนะครับ ตัวนี้จะรับน้ำหนักไปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวเนี้ยไอ้คู่เนี้ย ตรงเนี้ยมันจะทำหน้าที่ เล็กๆน้อยๆคือให้แรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนนะไม่ขึ้นถึงมือคนขับนะครับ แต่ว่าแกนหลักจริงๆก็คือตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือทำหน้าที่รับน้ำหนักของตัวรถ และผู้ขับขี่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ผมไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ ก็เดี๋ยว หน้าที่การทำงานของ Telelever นะครับ ก็คือ เวลาเรากำเบรก ฉุกเฉินนะ ถ้าเป็นรถปกติหน้ามันจะยุบใช่ไหมครับแต่ว่า โชคตัวนี้มันทำให้ หน้ามันไม่ยุบ หน้าไม่ยุบยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับซึ่งมันจะทำงานร่วมกับโชคหลังนะครับก็คือ Paralever นะครับรถจะเปื้อนหน่อยนะครับพอดีไปขี่ลุยน้ำท่วมมา Paralever ก็คือตัวนี้นะครับนี่แกนตรงนี้ ทำไงถึงจะเห็นแกนนี้เนี่ย เชื่อมมาตรงเพลานะครับแกนเนี่ย ทั้งแกนนะครับมันเชื่อมต่อมาอย่างโชคตัวนี้ โชคหลังนะเห็นไหม มันเชื่อมต่อมาอย่างโชคหลังนะครับ ซึ่งไอตัว Paralever ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยแกนทั้งหมดนี้เลย เนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนไอโชคหาวคู่หน้านะครับก็คือว่าการถ่ายเทน้ำหนักของล้อหลังนะครับเมื่อกี้ในการถ่ายเทน้ำหนัก ของล้อหน้าใช่ไหม นั่นแหละครับก็มันทำหน้าที่คือมันจะมีเซ็นเซอร์ทำหน้าที่ให้ สมดุลกันระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังนะครับคือ มันจะทำให้ตัวรถยุบไปทั้งตัวไม่ยุบจากส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้คือ ที่ผมไม่เห็น ในรถคันไหนเลยนะครับ ยี่ห้อไหนก็ตามนะครับเพราะว่าเขาไม่มีโชคตัวกลางตรงนี้ใช่ไหมเขาไม่มี Telelever ฉะนั้นพอรถ BM มันมีมันก็เลยมีปีกนก เนี่ยอันนี้คือปีกนกปีกนกเหมือนของรถยนต์นะครับเนี่ย มาคอยรับน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะครับคอยช่วยในเรื่องการ สั่นสะเทือนนะครับแล้วก็ การสะบัดจะอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ข้างใต้นี้ ก็น่าจะ เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจแหละเนาะคือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเรื่องโชคเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอย่างหนึ่งนะครับว่าหน้าที่มันทำมันคือยังไงนะครับเดี๋ยวผมเข็นให้ดูเข็นแล้วเบรกให้ดูนะครับ น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า โชคของ Telelever มันทำหน้าที่ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากคันเล็กก่อน จริงๆมันจะดีมากเลยนะถ้า S1000 ผมยังอยู่นะครับเพราะว่า อย่างน้อย S1000 มันก็เป็นดิสคู่ใช่ไหมมันเหมือนกันเบรกมันอยู่จึกกว่ามันจะเห็นชัดกว่าครับแต่ว่าไม่เป็นไรเอาคันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นโชคธรรมดานะครับและ เบรกก็เป็นดิสเดี่ยวนะครับซึ่งเบรกก็ไม่ค่อยดีละเรามาดูว่าถ้ามันไม่มันเป็น โชคธรรมดานะครับ มาดูว่าเวลาเรากำเบรกหน้า มันเป็นยังไงนะครับลองดูนะครับผมจะกำนะ เห็นไหมเห็นไหมครับทุกคนเห็นชัดไหมคือหน้ามันจะยุบถูกไหมครับ ใครที่มีมอเตอร์ไซค์นะก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเรากำเบรกหน้าดูครับ เห็นไหมคือมันจะยุบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือโชคธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Telelever นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดู ไอ้คันที่มันมี Telelever แล้วกัน ดูนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมครับ คือผมก็ ดูใหม่นะดูนะฮะ ผมจะเข็นไปแล้วผมจะเบรก เห็นไหมเห็นไหม นี่แหละครับคือ มันมาแล้วมันจะจึ๊กอย่างนี้เลยใช่ไหมครับมันจะไม่แบบยึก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  หน้าไม่ยุบหลังไม่ยุบนะครับคือ หน้าที่ของ Telelever นะครับไอ้โชค3ต้นเนี่ยคือ มันจะทำให้เวลาเราเบรกกระทันหันนะครับ หน้าเราจะไม่กด หน้ารถเนี่ยมันจะไม่กดลงไปใช่ไหมครับตอนผมขับ S1000 อ่ะแค่ผมเข็นออกไปหน้าบ้านอ่ะ เวลาเข็นออกไปหน้าบ้านแล้วเรากำเบรกหน้ามันก็ปึ๊กแล้วใช่ไหมโชคมันนิ่มไง ก็ คราวนี้มันจะทำให้เวลามันยุบหน้าหลังไอ Telelever กับ Paralever เนี่ยมันทำงานประสานกันนะครับเวลามันยุบมันจะยุบทั้งคัน แต่ว่าถ้าเบรกเบาๆอย่างเงี้ยมันจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ก็ มันจะทำให้เราไม่เสียหลักนะฮะ อย่างเช่นการออกตัวใช่ไหมครับการออกตัวสมมติว่าเราออกเกียร์หนึ่งบิดแรงๆฟึ่มเนี้ยหน้ามันก็จะยกหน่อยถ้าเป็นรถ ที่ไม่เป็น Telelever ใช่ไหมอันนี้จะไม่เกิดอะไรทั้งสิ้นมันจะไป smooth อย่างนี้ตลอดนะครับเบรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเบรกด้วยความเร็ว เท่าไหร่ก็ตามนะครับเบรกด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็ตามมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเบรกมันก็จะจึก จึกจึกมันจะไม่มีแบบจึกจึกอย่างเงี้ยไอ้แบบคันเล็กอ่ะไม่มีเลยนะครับก็นี่เป็นหน้าที่ของโชค Telelever นะครับก็ สำหรับ FC ที่ให้ผมรีวิวโชคนะครับไม่รู้ว่าคุณอยากเห็นรูปโชคหรือว่าอยากเห็นประสิทธิภาพของโชคอะไรก็ผมทำให้แล้วอาจจะไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับแต่ก็ตามภาษาผู้ใช้งานเนาะไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบความปลอดภัยอะไรนะครับก็น่าจะ ครอบคลุมแล้วนะครับยังไงวันนี้ก็ถ่ายให้ดูแก้ขัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวปีใหม่ผมจะดูว่าผมอยากไป เขาใหญ่เขาค้อหรืออะไรก็แล้วแต่ใกล้ๆแถวเนี้ยเพราะว่า อยากไปรับลมหนาวนะครับแต่ดูว่าจะไปที่ไหนเพราะว่าวันหยุดปีใหม่ผม น้อยนะครับน้อยไม่กี่วัน ยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ